จริงๆแล้วเนี่ยน้องก็จะรู้ว่าไอ้การกินอาหารเสริมกินวิตามิน
ใช่ค่ะ
อะไรดีอะไรไม่ดี
ถูกต้องค่ะ อุ้มก็จะเลือกกินเฉพาะสิ่งที่มันดีต่อสุขภาพเราจริงๆ แล้วคือกินแล้วก็ต้องได้ผล อย่างตอนนี้อุ้มมีปัญหาเรื่องสุขภาพตา
ตอนนี้ทุกคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพตา
ใช่
ครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติวันนี้เรากินอย่างอื่นไว้อะสมองคุณเชื่อไหมทุกวันนี้แม้กระทั่งพิธีกรเราเองเนี่ยอีน็อตบางทีตายไม่ไหวเลย
เนี่ยมองไม่ค่อยเห็น
อืม
แกควรจะกินตัวนี้ถ้าสมมติหนึ่งเราอยู่หน้าจอคอม
มองไม่เห็น
ค่ะ
ตลอดเวลา
ค่ะ
ใช่
สองเราอยู่หน้าจอโทรศัพท์
มือ
ถูกต้องค่ะ
ตลอดเวลาถูกต้องไหม
ถืออ่ะ
สามเราอยู่หน้าไฟ
แสงมัน
ไฟ
สามดวงตลอดเวลาก็ไม่ไหวเหมือน
ใช
มึ
่
กัน
งจะเอาหน้าเยินหรือเอาจะยังไง
ก็ไม่ไหวเหมือนกันเนี่ยตาพร่าหมดแล้วเนี่ย
ถูกต้องไหม
แต่ถ้าไม่มีไฟอันนี้หน้าไม่สวยนะ
เราต้องมีการ
ถูก
เราต้องยอมใช่
เออ
ต้อง
ไหมยอม
ต้องยอม
ยอม
ตาพร่าใช่ไหม
ต้องยอม
น้องอะไรจริงๆแล้วที่วันนี้น้องมาจาก RS Mall
ใช่ค่ะจากเอสมอค่ะเป็นอาหารเสริมค่ะ
มันคืออะไรคะน้อง
เป็นอาหารเสริมบำรุง
นี่ค่ะ
สายตาโดยเฉพาะเลยเหรอ
สายตาโดยเฉพาะเลยค่ะ
โอ้
สำหรับสายตานะ
ซึ
เหรอ่
งมันดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือเขาจะมีสารสกัดนะคะ ตัวนี้ชื่อเป็นของไวตาเนเจอร์นะคะ
ครับ
ไวตาเนเจอร์เนี่ยไวตาเนเจอร์นะคะเขาก็จะมีสารสกัดซึ่งแบบว่าเป็นแบบพรีเมียมนะคะ ธรรมชาติ แล้วก็เป็นลูทีนกับซีแซนทินนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะคะแล้วก็สารสกัดบิลเบอรี่นะคะ
อืม
ซึ่งตัวไวตาเนเจอร์พลัสเนี่ยนะคะของ RS Mall เนี่ยเขาทานง่ายมาก ทานเพียงแค่ครั้งละ 1 เม็ดพร้อมอาหารจะเป็นมื้อไหนก็ได้อย่างที่บอกคือเราอ่ะเป็นคนที่ตาแห้ง
ครับ
แล้วอุ้มเนี่ยติดนิสัยว่าเป็นไหมคะลูกนอน
อืม
แล้วหลับไปแล้วอ่ะแต่เราต้อง
อืม แอบดูมือถือ
เล่นโทรศัพท์
นี่ก็
แอบ
มือ
เป็นนี่ก็
ดูมือถือ
ถือแต่คือมัน
เป็นใช
อ่า
่
ไฟมันมืดซึ่งมันไม่
ใช่
อืม
ดีต่อสุขภาพตาเลย
ครับ
แต่พอเราทานตัวเนี้ยค่ะอุ้มเห็นผลมากเลยว่าตาเราจากที่มันแห้งแล้วมันพร่ามัว คือมันก็ชัดขึ้นแล้วมันก็กระจ่างใสขึ้นดีมากๆ และตัวนี้เขาก็มีมาตรฐานที่แบบปลอดภัยมากๆเลยค่ะ
อืม ครับ
ตัวเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คืออาหารรูทีนแล้วก็อย่างที่บอกมันมีสารสกัดจากดอกดาวเรือง
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็จะมีส่วนผสมสกัดบิวเบอรี่ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ไวต้าเนเจอร์พลัสตัวเนี้ยของ RS Mall เขาบอกว่าไงรู้ไหม มันทานง่ายหนูกินวันละกี่แคปซูลลูก
ทานยังไงคะ
วันละ1 แคปซูลเท่านั้นค่ะ
อ๋อง่าย
ใช่
พร้อมมื้ออาหารเนี่ยเหรอ
ง่ายๆพอมื้ออาหารอาหารมื้อไหนก็ได้ นึกได้ก็หยิบขึ้นมาทานได้เลยง่ายๆเลย
ๆค่ะ
ซึ่งที่จริงแล้วเขาผสมผสานเกี่ยวกับสารสกัดธรรมชาติด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรืองเนี่ยที่ให้สารสำคัญอย่าง
ลูทีน
รูทีน นะฮะซิ
ค่ะ
ค่ะซีแซนทิน
ซาทีน
ครับ
รวมไปถึงสารสกัดจากบิวเบอรี่เนี่ย
บิวเบอรี่แล้ววิตามิน
ใช่
วิตามินเอ
เอด้วยนะ
วิตามิน A
เอตาบีชาสมัยเราท่องตอนเด็ก
ใช่ค่ะ
ถูก
นะเอ
ใช่วิตามิน
สมัยเด็กๆคือวิตามิน
A
เออ
เอคือ
นี่
เอตาบีชาเออ
ตา ซึ่งเขารวมไว้ในหนึ่งแคปซูลนี้เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นวิตามินที่มันเป็นเรื่องของการบำรุงสายตาโดยเฉพาะอยู่แล้ว อย่ารอให้ตาเราเสียก่อนแล้วมันจะรักษาไม่ได้
เฮ้ย
เออจริง
ใช่
จริงๆ
จริง
ไหมคะเรื่องตา
นะ
จริง
นี่คืออะไรที่สำคัญแล้วก็รักษา
ถูกมันเปลี่ยนไม่ได้ไงมันมีคู่เดียวอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้เรามีตาคู่เดียวเพราะฉะนั้นเรา
แล้วจริงๆ
เออ
ต้องบำรุงไว้ก่อน
ทุกคนฟังนะฮะเรากินบำรุงนู้นบำรุงนี่เราทาครีมผิวได้แต่เรื่องดวงตาเรามีตาอยู่คู่เดียวนะ
อืม แล้วทุก
จริง
ถูกต้อง
วันนี้เราใช้ตาเยอะมาก
แล้วยิ่งแก่เราก็จะวันหนึ่งตามก็จะค่อยๆลด
แล้วไม่ใช่
แล้วฝ้าฟาง
สมรรถภาพ
แค่แก่เราต้องกินนะคือเดี๋ยวนี้คนอยู่กับมือถือตลอด
มือถือมัน
ใช่
เวลา
เยอะตลอดเวลา
ค่ะ
แสงหน้าจอ
แสงนะใช่
คอมพิวเตอร์
มือถืออะทำลายดวงตา
แสงสีฟ้าเนี่ยมันทำลายดวงตาเนี่ย
เด็กๆ 4 ขวบลูกอุ้มอย่างเงี้ยก็
ใช่
iPad แล้วอะค่ะดู
เออ
อย่างน้องกินไปเนี่ยบางคนบอกโอเคแหละบางคนเนี่ยตอนนี้โรคที่ยอดฮิตกันเลยถ้ามันจะมีน้ำตาตาไม่แห้งเนี่ยถือว่าดี
iPad
ใช่
ใช่
แต่บางคนทุกวันนี้โรคตาแห้งเนี่ยเยอะ
เนี่ยเป็น
นี่เป็นค่ะ อุ้มต้อง
เนี่
เป็นไหม
หยอดตาตลอด
ยเป็นข้างซ้ายเนี่ย
เป็นใช่ไหม
ใช
เป็นต้อลมแล้วตา
่
บางคนอ่ะ
มันจะแห้งถ้านอน
หยอด
มันจะ
น้อย
น้ำตาเทียม
ต้องเริ่มหยอดน้ำตาเทียมแล้ว
ต้องหยอดตา
ใช่
เห็นไหมเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
อืม
นี้ฉันงงมากหรือ
นี่ถึง
อืม
กูแก่ไม่รู้
มองไม่ค่อยเห็น
ก็คือเขา
ฉันเห็นเพื่อนๆฉันเริ่มหยอดน้ำตา
เริ่ม
เพราะว่าพอ
เทียม
หยอดตาเทียม
อายุเยอะขึ้นน่ะ น้ำในตาเราจะน้อยลง
ใช่ค่ะ
แล้วเราโดนแสงนี้ตลอดมา
ตาแห้ง
เราก็
ถูก
เป็นสิบสิบปีอ่ะ
เลยต้องทานนี่เลยค่ะไวตาเนเจอร์พลัสนะคะ
ตัวนี้มันช่วยได้
อืม
มันช่วยให้ตาเราชุ่มชื่นค่ะใช่
เหรอ
อืม
ต้องลองแล้วล่ะ
ค่ะจากที่เราตาแห้งๆเนี่ยเพราะว่าที่เราต้องหยอดตาเนี่ยไม่ต้องหยอดแล้วค่ะตอนนี้อุ้มว่าทานมาต่อเนื่องยาวนานแล้วก็ตาก็แบบว่าชุ่มชื่นมากไม่ต้องมาพกน้ำตาเทียมบ่อยๆ
อืม